ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ลุงเอี่ยมนะคะ
สวัสดีครับ
ครับผมเจอกันอีกแล้วนะลุงเอี่ยม
เออเจอกันอีกแล้ว
วันนี้ นะครับผมเนาะหลังจากงวดก่อนนี้ก็มีอาจจะมีท่านผู้ชมหลายท่านนี่ได้โชคได้ลาภนะลุงเอี่ยมเนาะ
อ่าอ่าอ่า
นะครับผมก็งวดนี้ก็หวังว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภเหมือนเดิม
ก็อยากให้ได้เหมือนกันอะไร
ครับจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันน้องเอี่ยมเนาะ
เออ ก็จะได้โชคดีก็ความจริงก็มันก็ไม่ได้ไม่ต้องร่วมบุญกับตาเอี่ยมก็ได้แต่ว่า
ครับ
ขอให้ทุกคนได้นะแต่ว่าเราทำบุญไปเพื่อ
ครับผมเนาะ
เพื่อเสริมดวงของตัวเอง
โอ้ครับผมเสริมดวงเสริมบารมีเนาะลุงเอี่ยม
นะ เสริมตัวเองนะทำที่ไหนก็ได้นะส
ครับ
เสริมดวงตัวเอง
ครับผมก็คือชุดต่องวดนี้ปล่อยไปแล้วหลังจากที่งูเข้าบ้าน
ปล่อยไปแล้ว งูเข้าบ้าน
ครับผม
ฮะ
แล้วก็ผู้ช่วยลุงเอี่ยมนี่เห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะค่ะ
ไอ้ตัวเลขครับ
ครับผม
อืม
แล้วก็ตรงกันกับทะเบียนบ้านเนาะรอบที่แล้ว
ตรงกันนะ
เออใช่
ที่เรามาถ่าย
ตรงกัน
ใช่
ตรงกันตรงกับบ้านเลขที่บ้าน
ครับ
ตรงกันครับ
จะว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ เหมือนเขาจงใจเหมือนท่าน
<coughs> ครับ
ปู่ท่านจงใจให้เป็นอย่างนั้น
อ่าครับใช่
อืมครับผม
ทะเบียนบ้านก็
อะไรนะแปดสามสิบแปดทับห้า
สามสิบแปดทับห้าเนาะค่ะ
สามสิบแปดทับห้า
อ่า
แต่ว่าตัวที่ผู้ช่วยลุงเอี่ยมเห็นเป็นแปดสามห้า
แปดสามห้าครับ
อืมครับผม
แปดสามห้าตรงตรง
ครับ
เขาว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันจะตรงหรือไม่ตรงเราก็ยังไม่
ครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงเลยนะคะท่านผู้ชม
<laughs> เหตุการณ์จริงครับ
ครับ
งูเข้าบ้าน
ครับงูเข้าบ้าน
ครับก็คือคนที่สื่อสารกับผู้ช่วยของลุงเอี่ยมอยู่นี่เป็นเทวดา
เป็นเทวดา
นะครับผมก็เลยเรียกว่าเลขเทวดาอย่างเงี้ยเนาะลุงเอี่ยม
เลขเทวดาครับอืม
ครับผมก็ท่านก็อยากไม่แน่ท่านอาจจะอยากให้โชคลาภ
อืม
ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางช่องก็เลยมาสื่อสารทางลุงเอี่ยมหรือว่าทางผู้ช่วยของลุงเอี่ยมเนาะ
ครับ อ่าอ่า ทางผู้ช่วยทางผู้ช่วยจะชัดกว่า
อ๋อทางผู้ช่วยจะชัดกว่า
ครับ จะชัดกว่าเพราะว่าตั้งแต่ผมป่วยนี่มันก็ยังไม่ฟื้นเท่าที่ควร
อ๋อรู้สึกมันยังไม่ค่อยนิ่งใช่ไห
ค่ะ
<coughs> ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรครับ
มครับลุงเอี่ยม อืม
ก็เหมือนที่งวดที่ผ่านมาเนาะมาบอกใกล้ๆวันออกนะคะบอกว่า
ใกล้ๆวันออก
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
เนาะ
อืมครับ
ค่ะ
นั่นออกเจ็ดเจ็ดเก้า
หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดเห็นลุงเอี่ยมว่ามีคนไปจับถูกสามตัวด้วยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
สามตัวครับ
เจ็ด
คุณแม่ที่พะเยาแกจับถูกสามตัว
โอ้ ถูกเจ็ดเจ็ดเก้าเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยมโอ้แสดงว่าแก
เจ็ดเจ็ดเก้า
แกบุญเยอะเนาะ
ดวงดีค่ะ
แต่พี่สาวของผมน่ะเหลือตัวเดียวนั่นนะ
โอ้ตัวเดียวจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่าเหลือเออเลขท้ายเนี่ยเหลือตัวเดียวนี่นะเหลือเรียตัวเดียวแท้ๆนะ
อ๋อ
เออ
เหลือตัวเดียว
เออรางวัลที่หนึ่งก็แกก็เก่งตอนนี้แกก็คอยคอยติดตามนิวอยู่ตอนนี้
โอ้ครับ คุณแม่รอติดตามทางช่องอยู่ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เราติดตามทางช่องอยู่นะครับปกติแกดูแต่ลิเก
อ๋อ
อ่าปกติ
อ๋อครับพอรู้ว่าลุงเอี่ยมออกทางช่องก็เลยมาดู
ไม่แกไปเจอพอดี
เลื่อน
แก
อ๋อ
ผ่านใช่ไหมคะ
แกเลื่อนผ่านแล้วไปเจอพอดี
ครับ
อ่า แกก็เลยเอาไปจับ
ครับ
ไปจับลอตเตอรี่ตัวเดียวแท้ๆนี่นะเหลือตัวเดียว
อื มหวุดหวิดไปเลยเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เออ
ค่ะ
ครับ อืมก็คือของแบบนี้มันมันขึ้นอยู่กับบุญกุศลอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เอออยู่กับบุญกุศลอยู่กับที่เราเคยทำเอาไว้ไหมว่าเออเราเคยทำอะไรบุญกุศลอะไรไว้ไหมนะ
อืม ครับ
เนาะ
ครับ
อืม
ก็คือหลังๆมาพอมีเลขเทวดาของผู้ช่วยลุงเอี่ยมมาแล้วก็ไม่ได้จุดธูปนะลุงเอี่ยมเนาะ
อืม ไม่ได้จุดธูป
เอาเป็นเลขเทวดา
คือตามเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือบางทีเพื่อนอาจมาบอกเป็นตัวเหมือนงวดที่แล้วเลย
อืมใช่
ค่ะ
นะครับแต่ว่างวดนี้มาแปลก
ครับอืม มาแปลก
ค่ะ
ไม่ได้มาเหมือนงวดที่แล้ว
ไม่ไม่เหมือนครับ
แต่ว่าแต่ว่าเห็นเลขที่ว่าให้มาต่องวดน่ะก็ให้คล้ายๆกันเนี่ยนะลุงเอี่ยมเนาะ
คล้ายๆกันครับอืม
อืมเพราะว่าผู้ช่วยนี่เห็นเป็นตัวเลย
เป็นตัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็บ้านเลขที่นี่งูเข้าบ้าน
งูเข้าบ้าน แล้วงูก็ไม่ได้แผ่แม่เบี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไรนะ
ครับ
เลื้อยแล้วก็มาอยู่เฉยๆเนี่ย อ่า
อืมครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะงูจริงๆครับพอดี
ค่ะ
ก็ งูตัวนี้มาก็ ก็ไปตามช่างไปตามช่างมา
ครับ ครับ
ช่างก็มาเลาะช่างที่เขาทำบ้านตรงนี้
ครับ
ก็ช่างก็มาต้อนต้อนต้อนเขาก็เข้าถุงเข้าถุงปุ๋ยเขาก็เอาไปทิ้ง
อืมครับ ครับ
นะเอาไปปล่อย
ครับ ทีนี้ล่าสุดที่มาวันนี้เนาะ
อืม
ก็จะมาตามตัวเลขต่อ
ตามตัวเลขต่อ
นะครับ มามาวันนี้นี่มีของลุงเอี่ยมด้วย
ครับ
เอาของลุงเอี่ยมก่อนดีกว่าเนาะ ของลุงเอี่ยม ลุงเอี่ยมที่มาที่ไปได้ยินมาจากไหนครับเลขตัวนี้ลุงเอี่ยม
<laughs> นั่งตรงนี้แหละ
โอ
อืมค่ะ
ตอน้นั้น ผู้ช่วยผมกำลังทำงาน
นานหรือยังครับลุงเอี่ยมที่ได้ยิน
เมื่อคืนนี้
โอ้เมื่อคืน
อ่า
ก่อนที่แอดมินจะมานะคะ
อืม
อ่าก่อนที่แอดมินจะมาแต่ว่าตอนนั้นที่ผมบอกว่าเออรอก่อนรอก่อนก็คืออยากจะอยากจะดูว่าของผู้ช่วยผมเนี่ยเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ค่อยบอกผม
อ๋อครับครับ
<laughs> อ่า นั่นแหละ
อืมครับ
เลขตัวนี้แหละเนี่ยตัวนี้อะไรนะ
ลุงลุงเอี่ยมได้ยินเป็นยังไงครับ
เสียงผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
เสียงเสียงเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
อ่า ได้ยินมาบอกอย่างนี้เลยนะครับบอก
อืม โอ้บอกเลยบอกเลขเป็นตัวเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เป็นตัวอะไรเป็นตัวเลขอย่างนี้เลย
อืมครับ
นะครับ
เสียงเสียงประมาณไหนครับลุงเอี่ยมลองพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เสียงเหมือนอย่างนี้แหละเสียงเหมือนเป็นหนุ่มนี่แหละหนุ่มแบบแบบนี้แหละอ่า
อ๋อ ครับ
แล้วพอถึงก็พูดกับผู้ช่วย มันใช่หรือว่าเงี้ยทีแรกผมนึกว่า ผู้ช่วยน่ะทำหาเสียงอะไรก็ได้ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมาหลอกผม
อ๋อครับ
<laughs> แต่บางวันมันไม่ใช่แกก็ไม่รู้เรื่องนะครับแกก็มาบอกอย่างนี้เลย
อ๋อปรากฏว่า ปรากฏว่าผู้ช่วยไม่ได้ทำเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ทำเสียงอะไรเลยคือแกก็นั่งทำงานอยู่ตรงโต๊ะนั่นแหละตรง
อ๋อ ครับ
ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
จะว่าเสียงโทรศัพท์ผมดังมันก็ไม่ใช่ผมก็เลยลองปิดลองปิดแล้วก็ลองตั้งใจฟังดูอีกเขาก็มาย้ำไอ้ตัวนี้แหละ
อืม ครับ อ๋
อืม
อ่า
อ
เขาบอกลุงเอี่ยมตัวไหนคะ
ครับ
ตัวอะไรนะ
หก
หกห้า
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 อ่า
อืมครับ
หกห้า
หกห้า
แค่นั้นแหละ เออ
พูดแค่แค่คำว่าหกห้า
หกห้าเอาไว้
มัน อ๋ออะไรนะครับลุงเอี่ยม
แค่ หกห้าเอาไว้
เอาเอาไว้
อ่า
เลยได้ยินว่าเอาไหม <chuckles> เอาไว้อ๋อเอาไว้
เอาเอาไว้ <laughs> เออแค่
อืม
อืม
นี้
สั้น
สั้นๆแล้วก็เราก็ตั้งใจฟังอีกไม่มีอีกเลยไม่มี
ๆเงียบไปเลย
ค่ะ
อ่าแต่ที่ว่าผู้ช่วยที่ที่บอกแอดมินว่าผู้ช่วยว่าผมพูดผมจำไม่ได้
อ๋
ตัวนี้นะ
อืม
เออก็นั่งพูดอยู่ตรงนี้แหละแกว่าอย่างนั้นแต่
อครับ
ค่ะ
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่าพูดอะไรนี่นะ
อืม ครับ
<coughs> ผมก็เถียงแกอยู่ว่ามันใช่นี้มันใช่ผมไม่ได้พูดแกก็ว่าพูดไอ้ตัวนี้แหละ
อืมครับ
แต่หกห้านี่ได้ยิน
อันหกห้านี้ได้ยิน
ได้ยิน
ทีหลังแต่ที่ว่าผู้ช่วยลุงเอี่ยมบอกว่าลุงเอี่ยมเป็นคนบอกเนี่ย
ได้ยินทีหลัง ผมจำไม่ได้
ได้ยินก่อนหน้านั้นแล้ว
ไม่รู้ผมจำไม่ได้อ่า
อ๋อครับ
อ่า
เลขเก้าสามเก้าสามหกนี่นะครับลุงเอี่ยม
เก้าสามหกนี่แหละแกบอกว่าก็แกย้ำให้ฉันต้องฟังตั้งหลายครั้งนะแต่เอี้ยมว่ะ
อืมค่ะ
ผมจำไม่ได้
ลุงเอี่ยมจำไม่ได้ว่าพูด
ผมจำไม่ได้ผมพูดเมื่อไหร่เนี่ยเออ
อ๋อครับ
เออ
ก็คือวันนี้เก้าสามหก
เก้าสามหก
เหมือนเป็นแบบว่าผู้ช่วยลุงเอี่ยมได้ยินลุงเอี่ยมพูดแต่ว่า
เก้าสามหก
เออผมก็งงนะไอ้
ลุงเอี่ยมจำไม่ได้
ของผมก็คิดว่าเลขเลขที่เออผู้ช่วยนี่ได้มาแล้วได้มาใหม่นี่ว่างี้
ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ก็แกแหละเป็นคนพูดเอ้า
ครับ
ฉันพูดตรงไหน <laughs>
<chuckles> ครับเมื่อกี้ผู้ช่วยของลุงเอี่ยมพูดก่อนจะออกไปบอกว่าเก้าสามหกลุงเอี่ยมเป็นคนบอกอย่างนี้
เออ
ค่ะ
เออผม
ลุงเอี่ยมก็งงครับผม
ผมไม่รู้เรื่อง
อืม
ครับอืม
แต่หกห้านี่ผมได้ยินจริง
บอก บอกยังไง ไม่แน่อาจจะบอกในความฝันหรือ
หกห้า
ๆไม่ฝันนะแกวันก็นั่งตรงนี้แหละก็
ว่าอาจจะบอก
อืม
ประมาณสองทุ่มนะแกว่าอย่างนี้นะ
อ๋อแสดงว่าแอดมินก
อ๋อครับ
เออ
ลับไปแล้วเนาะ
เออยังไม่ได้กินข้าวเลยเออ
อืม
สองทุ่มนะที่ว่าไปแล้วนะแอดมินไปแล้วนะสอง
ค่ะ
ครับ
ทุ่มแล้วนะ
ครับ
ไปก็ยังถามกันเนาะว่าเออจะได้อะไรกินข้าวกันก็ยังถามอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เออวันนั้นแหละ
ครับ
วันที่เอาอาหารหมามาให้นั่นแหละ
อ๋
อืม
เออวันนั้นแหละ
อครับ
แสดงว่าบางทีลุงเอี่ยมอาจจะพูดหรือว่าแล้วก็ลืมไปอย่างนี้เนาะ
อาจจะละลุงเอี่ยมละเมอหรือเปล่าหรือ
อืม
เอ๊ะ
หรือลุงเอี่ยมหลุดปาก
เอ๊ะละเมอยังไงก็ยัง
<laughs> หรือไม่ผู้ช่วยก็อาจจะได้ยินแบบว่าแว่วๆอย่างนี้นะ
ลุงลุง
ค่ะ
อืม
เอี่ยมหลุดปากพูดเนาะหรือว่ามีอะไรมาสิงลุงเอี่ยมหรือเปล่าครับ
เอ๊ะไม่รู้นะใครจะมาสิงบอก
<chuckles>
หรือไม่ก็ผู้ช่วยอาจจะได้ยินแบบว่าเสียงคล้ายๆลุงเอี่ยมก็ก็เลยคิดว่าลุงเอี่ยมเป็นคน
ครับ
อืม
พูดหรือเปล่า
อ่าผมก็นั่ง
ใช่
นะคะ
อยู่ตรงนี้แหละปกติผมก็ท่านั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ค่ะ
ก็นั่งเล่นแกก็ทำงานของแกไปแกก็ถามว่าแกก็ถามว่าวันนี้จะกินอะไรยังมีผักดองอยู่เออวันนี้กินผักดองก็ได้แกก็พูดย้ำมาเออฟันก็ไม่มียังอยากกินผักดองอีกเนาะอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้แกก็สักครู่แกก็มาสะกิดผมว่ายังไงนะลองย้ำอีกทีสิ ผมก็เอาย้ำอะไร
อ๋อครับ
อืมค่ะ
<laughs> นี่แหละผมบอกว่าเอ้ผมไม่ได้พูดนะแกก็เถียงแกอย่ามานั่นแกแกอย่ามาอำอะไรแกพูดนี่นะพูดเมื่อกี้นี่นะว่าอย่างนี้
อ๋อ ครับ
อ่ะ พูดตรงไหน
ก็คือ ผู้ช่วยของลุงเอี่ยมอะได้ยินในลักษณะของงวดก่อนเลยนะ
ค่ะ
อ่า
ได้ยินเลขเป็นตัว
อ่าเป็นตัว
ได้ยินว่าลุงเอี่ยมเป็นคนพูด
ค่ะ
อ่า
ไม่แน่เนาะ
เก้าสามหก
การทำหัว
ค่ะ
เออ เก้าสามหก
อืม
นะครับ
ครับการทำหัว
อาจจะเป็นแบบว่า เป็นเสียงแว่วๆแล้วก็เสียงคล้ายลุงเอี่ยม
อืม
อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้นะ
อืม
อาจจะเป็นปู่อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถาน
ค่ะ
อ่าแต่แกก็ถาแกก็ว่าเสียงแกนี่แหละแต่เอียม
ที่แห่งนี้ก็ได้เนาะ
ก็ผมก็ยังงงอะแต่ผมผมก็ยังไม่ได้หลับนะ
ครับ
ก็นั่งกันอยู่ตรงนี้นะผม
ครับ
อืมค่ะ
เอาจริงๆนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เขาสามารถ
เออ
เนรมิตเขาสามารถทำให้เราเห็นเป็นอะไรก็ได้
เออ
จะเป็นกลิ่นหรือเป็นสัมผัสอะไรก็ได้หมดเลยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
เออเออเออใช่ใช่อืม
ค่ะ
อืมไม่แน่เนาะท่านอาจจะมาบอกในลักษณะเสียงของลุงเอี่ยมก็ได้
อ่า
นะครับ
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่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 ท่านมาบอกเนี่ยผู้ช่วยของลุงเอี่ยมจะเป็นคนได้ยินตลอด
ครับ
อืม
บางทีไอ้เออวันนั้นน่ะผมนั่งพูดพอนิวกลับไปแล้วนะ
ครับ
ผมก็นั่งพูดโอ้โหเขาก็จะเทศมหาชาติไวๆด้วย
ครับ
จะได้เงินที่ไหน เงินเดือนครูเป้ามีก็ในเงินเดือนผู้ช่วยตรงนี้มีนะเดี๋ยวขอสักหน่อยเถอะจะเอาไปใส่กันเทศกับเขาก็แกบอกแล้วนะ บอก
อืม
บอกอะไรกันนะเขาก็บอกตัวนี้แหละเก้าสามหกนี่แหละ
ค่ะ
อื
ผมก็ว่าผมไม่ได้พูดอะไรนะผมก็นั่งบ่นว่าเอ๊ะจะมี
ม
จะมีเงินที่ไหนไปใส่กันเทศกับเขา
ครับ
เออเขาจะเทศมหาชาติไว้ๆเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเดือนที่เดือนเดือนที่จะถึงนี่นะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เออ
โอ้ยไม่แน่ก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าลุงเอี่ยมบ่นว่าอยาก
เออ
อืม
ไปช่วยงานวัดเนาะ
เออทีนี้ก็พี่ชายผมเสียเนาะก็ตั้งแต่นานนู้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
มาปีมาปีแล้วเนี่ยมาปีที่แล้วเนี่ย ก็บอกว่าโอ้ถ้าสมมติว่ามีตังค์เนาะ จะทำจะทำบุญทำสังฆทานให้ลุงเต๊ะว่างี้
ครับ ครับ
อืมค่ะ
คือลุงเต๊ะเนี่ยพี่ชายอีกคนหนึ่งผมมีพี่ชายอยู่สองคนสามคนแหละตายด้วย
ครับ
ทีนี้ก็แกก็มาตายอีกเนี่ยคือลุงเต๊ะเพิ่งไปมาปีปีปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เออก็บอกว่า เออถ้ามีตังก็ดีนะจะได้ทำบุญไอจะอยากทอดสังฆทานให้ลุงเต๊ะอย่างนี้
อืมค่ะ
อืมครับ
เพราะว่า นอกจากลุงลุงเฉิมแล้วก็ยังมีลุงเต๊ะอีกคนหนึ่งที่ว่าเนี่ยเล่นกับผมได้นะแต่แกก็มาเสียไปในอายุประมาณหกสิบห้าปี
ครับ
ลุงเต๊ะนี่แกเสียอายุแกหกหกสิบห้าปี
อ๋อครับ
อืมซึ่งตรงกับเสียงที่มากระซิบลุงเอี่ยมด้วยนะคะในงวดนี้
อ่าผมก็บอกว่า ผมก็บอกว่าเออสมมุติว่าถ้ามีตังค์เนาะจะทอดสังฆทานให้ลุงเต๊ะว่างี้
ค่ะ
อ๋อครับ
จะซื้ออาหารที่ลุงเต๊ะชอบทีนี้ก็ ผู้ช่วยของผมก็บอกเออเวลาแกแกอยู่ก็ไม่ให้แกกินเนาะว่างี้แกตายแล้วแกจะกินได้ไงก็ได้แต่พระก็พูดเล่นกันอย่างนี้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ผมก็พูดว่าเออก็ยังไม่มีตังค์ที่จะทำบุญเทศมหาชาติกับเขาเลยว่างี้
อ๋อ ครับ
จะทำยังไง แกก็หันมาก็แกก็บอกฉันน่ะมันจริงนี่ไอ้ตัวนี้น่ะอ้าวผมก็เถียงกับแกว่าผมบอกตอน
อืม โอ้ค่ะ
อืม ครับ
ผมบอกตอนไหน
ไม่แน่
ไม่แน่อาจจะเป็นลุง
อาจจะ
ลุงเต๊ะก็ได้
ค่ะ
อืมลุงลุงเต๊ะนี่แกแกก็ไม่ค่อยซื้อน่ะแกก็ชอบแต่ว่าก่อนที่แกจะตายนี่แกถูกถูกครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อ
ไอ้ศูนย์อะไร ห้าสามศูนย์นั่นแหละเออแกถูกตัวนั้นแหละแล้วแกก็
อ๋อ ครับ ครับ
ยังไม่ได้ใช้เงินแกเลยแกตายก่อนนี่นะ
ๆ อ๋
อืม
อืม
อครับ
ทุกขลาภเนาะจั่งซี้เนาะค่ะลุงเอี่ยม
เออนั่นแหละเออ
อืม ครับ ส่วนของผู้ช่วยของลุงเอี่ยมเนี่ยเพิ่นมาย้ำตัวเดิมใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
อ่า ย้ำตัวเดิมอ่า แต่ผมเนี่ยผมผมจะเชื่อของผู้ช่วยเนี่ยมากเพราะว่า เขาได้ยินเต็มๆเนาะแต่ว่าไอ้ที่ผู้ช่วยว่าผมพูดนี่นะผมยังไม่ยังไม่เข้าใจว่าผมพูด
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันเก้า
อืม
อืม
สามหก
เก้าสามหกอ่า
นะคะ แล้วก็อย่าลืมเลขงูเข้าบ้านเนาะแปดสามห้า
เลขงูเข้าบ้าน อ่าแปดสามห้าคือเขาบอกว่าปีนี้น่ะเลขพญานาคน่ะท่านจะมาโปรดในช่วงนี้เขาว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาบอกปีมะเสงนี่แหละเขาจะมาโปรดตรงนี้แหละงูงูเล็กน่ะอืม
ครับ
นี่
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าเออนั่งบนกับแกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ถามแกก็ได้ก็นั่งบนอย่างนี้แหละเออยังไม่ยังไม่มีตังค์ทำบุญกันเทศเลยแล้วก็อยากแค่ทอดสังฆทานให้ลุงเต๊ะอย่างนี้
ครับ
เออ แกก็บอกแกก็บอกเอาก็ตัวที่แกบอกนี่ไงซื้อไหมล่ะให้ฉันซื้อก็ได้ถ้าถูกฉันจะให้ว่างี้
อื
อืม
ม
ค่ะ
เอ้าผมบอกตอนไหน
ครับ ครับ
ตัวเก้าสามหกนี้เนาะค่ะ
เออเก้าสามหกนี่แหละเออ
อืม ครับ แต่ว่าของผู้ช่วยนี่ เทวดาท่านมาเน้นย้ำ
อ่าย้ำเลย
ห้าสาม ท่านมาเน้นย้ำ ห้าสาม เนาะลุงเอี่ยมใช่ไหมครับ
ห้าสามอืม
คืนที่สองใช่ไหมคะห้าสาม
อ่าอ่าอ่าใช่
อืม แต่ห้าสามนี่ก็มีอยู่แล้วในบ้านเลขที่
คืนที่สอง
แปดห้า แปดสามห้า
อ่าสามสิบอ่านั่น
มันเป็น
เขากลัวเราจะไม่กลับหรือเปล่าเนาะเพิ่นก็เลยมาย้ำอีกรอบ
แหละ เออ นั่นแหละ
เออ
แรกมันเป็นสามหาเด้พี่นิว
นะ
เออ
เพิ่นก็เลยมาย้ำเป็นหาสามเนาะค่ะ
อ่า
เออ ก็เลย
ทีนี้ก็ตอนนั้นน่ะผมไปวัดเนาะไปวัดที่เราไปทอดสังฆทานน่ะ
ครับ
เขาบอกว่าโยมนิวกับโยมน้องน่ะเขาชอบเขามีดวงนะแต่ทำไม ทำไมเขาถึงทำไมเขาถึงไม่ได้เนาะว่างี้วันนั้นน่ะ
อื
อ่าก็เลยบอกว่าแล้วก็มีดวงนี้ก็แม่ดวงก็โยม
มครับ
<laughs> ก็พูดเล่นกับท่านอย่างนี้เออ
<chuckles> ครับ
อาจจะเป็นเข้าเบญจเพสหรือเปล่า
ก็ไม่บอก อืมก็บอกไม่ใช่โยมนิวกับโยมน้องเนี่ยเขามีนะก็บอกงี้
ค่ะ
เขามีดวงนะว่างี้
อืม
สาธุให้มีดวง
เออ
ดวงดวงในลักษณะไหนครับ
เขาแหน่เด้ อ
ก็ไม่รู้นะแต่ผมก็พูดแย่ท่านเล่นท่านก็
ครับ
ตวาดมาผมก็แย่ท่านเลยก็มีกับแม่ดวง
อ๋อครับแต่ก็คือปู่ท่านบอกว่าแอดมินทั้งสองจะมีดวง
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
อืมครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า เจ๊ไอ้น้องนี่อายุยี่สิบสี่เขาเสียเขายี่สิบห้านะคะมันก็เลยเป็นหย่อนตัวนี้หรือเปล่า
เออก็เป็นเจ้าเพศเนาะเออแล้วนิวอายุเท่าไหร่แล้วตอน
ไม่ ครับก็มีดวงนี่ไม่รู้ว่าดวงทางด้านไหนนะลุงเอี่ยมเนาะ
เออใช่ไม่รู้ดวงทางด้านไหนเราก็ไม่ได้หวังแต่เฉพาะตรงนี้ดอกก็
อืมค่ะ โชคลาภเนาะ ค่ะ
อาจจะมีทางหน้าที่การงานหรือว่าอะไรก็ได้อย่างสมมติว่า
ครับ
เอออย่างนิวกับน้องนี่ออกไปปั๊บเนี่ยอาจจะโชคดีนะเขาบอกว่าเออมีงานชิ้นใหญ่ให้ทำอ้าวได้เงิน
สาธุ
แสนมาอย่างเงี้ยเออ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
สาธุ <laughs>
ครับผม
นะเนาะอ่า
ค่ะ
ครับ อืมก็เลยมาสรุปแนวทางตัวเลขเนาะ
ครับ
ก็มีทั้งของลุงเอี่ยมนะครับแล้วก็มีทั้งของผู้ช่วย
ครับ
ของผู้ช่วยก็เป็นเลขตัวเดียว
ตัวเดียว
ค่ะ มาย้ำห้าสามสองคืนติดเลยนะคะ
ห้าสาม สองคืนติด
อืม ครับ
แล้วก็มีเลขคล้ายๆเลขรุดเนาะเก้าสามหก
เลข
เลขหลุด
ไอ้เก้าสามหกนี่ผมยังยังยังกังขาอยู่ผมพูดตอนไหน
อ๋อครับ แต่ว่า เมื่อกี้เนาะผู้ช่วยของครูเอี่ยมผู้ช่วยของลุงเอี่ยมเนี่ยบอกมาเมื่อกี้เลย
อืม อ่ะ
ค่ะ
บอกว่าเก้าสามหกแล้วก็บอกว่าลุงเอี่ยมเป็นคนบอกนะครับ
อ่ะ ผมก็ยังไม่รู้ผมบอกตอนไหน
ครับ
อืม
ก็คือผู้ช่วยของลุงเอี่ยมนี้ไม่สามารถออกกล้องได้เนาะก็เลยให้ลุงเอี่ยมเป็นสื่อกลางแทน
อ่ะนั่นแหละ
นะครับผม
อ่า แกแกอายกล้องตอนนี้
<laughs> อายกล้อง <laughs> ครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจก็คือแนวทางก็ ให้มันเป็นแนวทางของผู้ช่วยแล้วก็ลุงเอี่ยมอย่างนี้เนาะ
อ่าครับ
นะครับ
การแนวทางอันไหนก็ได้เนาะแต่ของผมนี่ผมยังกังขาอยู่
ครับครับ <laughs> ยังยังไม่เข้าใจเลยว่า
<laughs> ยังไม่เข้าใจผมพูดตอนไหนนี่นะ
อืมไอ้เก้าสามหกนี่เนาะ
อืม
เออเก้าสามหกนี่แหละ
หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็เป็นได้
อืม เออ
อ่า
นะคะ
อาจจะเป็นตัวนี้เนาะ
นั่นแหละครับก็ยังไม่รู้ว่าผมพูดตอนไหนนี่นะ
ครับ ส่วน ครับ ส่วนตัวนี้ลุงเอี่ยมคิดว่ามันสวยไหมลุงเอี่ยมตัวนี้เลขตัวนี้เก้าสามหก
<laughs> ก็
มันสวยไหมครับในใจชอบไหมครับ
ก็ก็ก็ไม่รู้นะ ไม่ไม่รู้หรอกว่ามันสวยไม่สวยเพราะว่าผมบอกตรงๆว่าผมไม่สันทัดตรงนี้จริงๆ
ไม่รู้
ค่ะ
อืมครับ
เออ
ก็คือไม่รู้ว่าสวยไม่สวย
เออนั่นแหละเออ
ครับผมเนาะก็เลยเดี๋ยวเอา
แต่ยังยังสงสัยว่าผมพูดตอนไหน
อืมค่ะ
<laughs> ครับลุงเอี่ยมก็ยังข้องใจอยู่ใช่ไหมครับ
เออพูดตอนไหนอ่ะ
อืมครับลุงเอี่ยมอาจจะพูดโดยไม่รู้ตัวนะครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่ลุงเอี่ยมเป็นคนพูด
อืม อ้าวก็ไม่รู้นะ
เนาะ ก็ก็ไม่แน่เนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เออ นี่แหละครับ
แต่ว่าที่เขามากระซิบบอกลุงเอี่ยมหกห้าตรงนี้เลยใช่ไหมคะตรงที่ลุงเอี่ยมนั่งนี่ใช่ไหมคะ
หกห้า แค่เดียวเนี่ย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละเออ
อ๋อ อย่าลืมเป็นเก้าห้าด้วยนะคะท่านผู้ชม
เออหกกับเก้ามันเออใช่
ครับ
บ่แน่เนาะค่ะ
อืม
ครับ ก็คือตัว
เขาเขาบอกแค่ตัวเลขกับบ่ได้เว้าหยังอีกเลยแม่นบ่ค่ะลุงเอี่ยม
อืมไม่ไม่ไม่พูดเลยครับ
ครับ
แค่บอกเอาไว้
ครับ
แค่นั้นแหละ
อืมก็คือเดี๋ยวของลุงเอี่ยมกับของผู้ช่วยนี่แอดมินจะขีดเส้นใต้ไว้ให้เลยนะครับแล้วก็เขียนไว้ให้เนาะ
<laughs> เออ แต่ว่าที่นั่นที่สุดผมว่าที่สุดที่ควรจะเน้นไว้นิดหนึ่งก็คือเลขของผู้ช่วย เพราะว่าผู้ช่วยนี่แก แกมีกากบาทตรงนี้แกมันก็ชักจะแม่นนะเอออะไรเงี้ย
อ๋อ กากบาท
ที่ที่นี่ที่มือเนี่ยเออ อันนี้ก็บอกว่าน่าน่าจะแม่นอยู่หรอกเพราะว่าแต่เลขของผมนี่ผมยัง
อ๋อครับ
ยังไม่รู้ว่าผมพูดตอนไหน
อืมครับๆ
อืมค่ะ
อืม
ก็ที่ว่าเน้นๆก็คือเอาเลขของผู้ช่วยนี่แหละ
ตัวตัวห้าสามนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับครับผม
สามนี่แหละ
แล้วก็แปดสามห้า
แปดสามห้าอืมแต่เก้าสามหกนี่ก็กันกันไว้เถอะแต่ว่า
ครับครับ
หกห้านี่ก็กันกันไว้แต่ว่าถ้าเน้นย้ำจริงๆก็ขอเลขผู้ช่วยนี่
ครับครับผม
อืม
ก็เอาตามนี้ลุงเอี่ยมเนาะ
อืมอืม
นะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆสำหรับแนวทางวันนี้เนาะ
อ่าครับผม อ่าครับ
ครับขอบคุณครับลุงเอี่ยม
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณคร
ครับผมครับขอบั
ขอบคุณค่
บ
คุณมากครับอ่า
ะ
นะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางของลุงเอี่ยมนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมเนาะ ของผู้ช่วยของลุงเอี่ยมก็คือมี แปดสามห้า แล้วก็ตัดออกมาเป็น ห้าสาม นะครับท่านผู้ชมก็คือว่า อืม ท่านนี่ไม่เน้นเน้นย้ำให้ ห้าสาม เนาะนะครับผม แล้วก็ของลุงเอี่ยมเป็นเลขหลุดปากพูดออกมาเป็น เก้าสามหก นะครับ
ผมจะบอกตอนไหน
เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ